ทุกท่านนะคะแหวน ฐิติมาสุตสุนทรค่ะ ขอแนะนำตัวเองในฐานะของพิธีกรของรายการเพลงหวานกลางกรุงทางช่องแฟนทีวีนะคะ และเป็นพิธีกรสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ขอต้อนรับท่านผู้เกียรติทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมสโมสรเพลงหวานกลางกรุงตอนเพลงหวานณบางปูค่ะ ค่ะและสำหรับสโมสรเพลงหวานกลางกรุงของเรานี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนจุดนัดพบค่ะของคอเพลงลูกกรุงที่ไม่จำกัดรุ่นเลยนะคะ ให้มาร่วมสนุกสนานกัน แล้วก็พบปะพูดคุยรวมถึงเป็นแหล่งสังสรรค์นะคะ ให้เราได้สัมผัสกับบทเพลงลูกกรุง ซึ่งเราก็นับวันจะหาฟังได้ยากเต็มทีเลยนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่จัดในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆในแต่ละครั้งนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่เราได้จัดกันขึ้นมา ซึ่งในครั้งแรกนั้นเราได้เปิดสโมสรกันไปเมื่อเดือนเมษายนค่ะ ไม่ทราบมีใครได้ไปบ้างหรือเปล่าคะ